จังหวัดอุตรดิตถ์ ภายใต้การนำของนายสิริวัฒน์ บุปผาเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ ขับเคลื่อนการบริหารราชการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านคุณธรรมด้วยเป้าหมายร่วม อุตรดิตถ์เมืองคนดี มีความสุข โดยทุกภาคีเครือข่ายทางสังคม เก้า เครือข่าย อันได้แก่ หนึ่ง เครือข่ายศาสนา สอง เครือข่ายภาครัฐ สาม เครือข่ายการศึกษา สี่ เครือข่ายโรงพักคุณธรรม ห้า เครือข่ายสาธารณสุขคุณธรรม หก เครือข่ายสื่อมวลชนคุณธรรม เจ็ด เครือข่ายภาคเอกชน แปด เครือข่ายภาคประชาสังคม และ เก้า เครือข่ายชุมชนคุณธรรม ได้มีการประชุมหารือ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การส่งเสริมคุณธรรมของกลุ่มเครือข่าย และเวทีสมัชชาคุณธรรมและตลาดนัดคุณธรรม ซึ่งตระหนักดีว่าสถานการณ์คุณธรรมในสังคมไทย ต้องได้รับความร่วมมือเพื่อป้องกัน แก้ไข เฝ้าระวัง และส่งเสริมสนับสนุนอย่างต่อเนื่องและจริงจัง เพื่อร่วมสร้างสังคมที่เข้มแข็งบนพื้นฐานของวินัยในชีวิตประจำวัน ทั้งวินัยจราจร วินัยการออม วินัยการจัดการสิ่งแวดล้อม และวินัยสุขภาพ เพื่อความปลอดภัย ความมั่นคง และคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนของทุกคน ผลสำเร็จที่เกิดจากความร่วมมือของภาคเครือข่ายทุกภาคส่วน และการร่วมแรงร่วมใจของชาว จังหวัดอุตรดิตถ์ เกิดการเสริมสร้างคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง โดยมีกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมด้านวินัยเด่นๆของเครือข่าย เช่น โครงการคนหัวแข็งกันก่อนน็อก เพื่อรณรงค์ปลูกฝัง และส่งเสริมความมีวินัยในการสวมหมวกกันน็อก ในการขี่รถจักรยานยนต์ ให้กับนักเรียนและนักศึกษา โครงการอุตรดิตถ์ วินัยดี ขับขี่ปลอดภัย เพื่อรณรงค์เสริมสร้างวินัยการใช้รถใช้ถนน และการโดยสารรถรับส่งนักเรียนให้ปลอดภัย รวมทั้งการมีวินัยจราจร การปฏิบัติตนเพื่อลดอุบัติเหตุบนท้องถนน และการปฏิบัติตน เมื่อเผชิญเหตุทางการจราจรบนท้องถนน ตลอดจนการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์คลิปวิดีโอสั้น ส่งเสริมคุณธรรม ภายใต้แนวคิดวินัย ใครๆก็มีได้ ให้ตระหนักถึงความสำคัญ และคุณค่าของการวินัยในการดำเนินชีวิตประจำวัน ผลการขับเคลื่อนชุมชนคุณธรรมต้นแบบยกระดับ เพิ่มขึ้นร้อยละสิบห้าของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์กรคุณธรรมต้นแบบยกระดับเพิ่มขึ้นร้อยละ เจ็ดจุดห้าเก้า ขององค์กรที่เข้าร่วม และทุกอำเภอยกระดับเป็นอำเภอคุณธรรมต้นแบบร้อยละหนึ่งร้อย นอกจากนี้มีการยกย่องเชิดชูเกียรติคนดีสีจังหวัดอุตรดิตถ์ ด้านบุคคล ชุมชน องค์กร อำเภอ ในเวทีงานสมัชชาคุณธรรมตลาดนัดคุณธรรมผลสำเร็จ เกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วน ก่อให้เกิดสังคมคุณธรรมประชาชนมีความสุข